มารถของธรรมชาติ
สวัสดีครับผมนายธนกิจหอมจีนครับ
การควบคุมปริมาณและจำนวนท่องเที่ยว
สวัสดีครับผมศิระศรีคำครับ
ในแต่ละช่วงเวลา
วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับคุณกัณวีร์สืบแสงนะครับเลขาธิการพรรคเป็นธรรมนะครับ
กับการท่องเที่ยวและท่องเที่ยวตามธรรมชาติทางทะเล
ซึ่งท่านกำลังมาพอดีเลยครับผม
ที่พบว่ามีปริมาณขยะมาก
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องไผ่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ก็ผมจะขอสอบถามเรื่องความเป็นมาของพรรคเป็นธรรมนะครับว่ามีที่มาอย่างไรครับผม
ครับ พรรคเป็นธรรมจริงแล้วฟังแล้วเหมือนพรรคใหม่นะฮะจริงๆแล้วพรรคเป็นธรรมเนี่ย คือเป็นพรรคที่จริงๆตั้งมานานละเรียกว่าพรรคกลาง
ครับ
เมื่อตอนปี 2562 ชื่อพรรคกลางเสร็จปั๊บพรรคกลางเนี่ยพอเดินดำเนินงานไปเรื่อยๆพรรคกลางไม่สามารถที่จะดำเนินงานต่อไปได้ ทางหัวหน้าพรรคคุณปิติพงษ์เต็มเจริญเนี่ยก็เลยเห็นว่าเอ๊ะก็น่าจะเข้ามาแล้วมาปรับเปลี่ยนพรรคอันนี้จากพรรคกลางก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพรรคเป็นธรรมเมื่อปี 2560 ประมาณ 64 65 ก็เลยเปลี่ยนจากพรรคกลางพรรคเป็นธรรมแล้วก็เริ่มมีสมาชิกเริ่มจัดตั้งสาขาครบ 4 ภาคตามกฎของกกต.นะครับเราจะต้องมีสาขาของพรรคให้ครบ 4 ภาคมีจำนวนสมาชิกพรรคให้ครบ 10,000 คนก่อนที่สามารถส่งเลือกตั้งได้ในปี 66 เราส่งได้เพราะเรามีจำนวนสมาชิกพรรคเนี่ยครบ 10,000 คนแล้วก็มีสาขาพรรค 4 พรรคเราก็เลยมีการส่งคนเข้าสมัครครับเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยครับปี 66ที่ผ่านมา
ครับ
โอเคครับอยากจะให้ยกตัวอย่างนโยบายที่สำคัญสำคัญของพรรคหน่อยได้ไหมครับ
นโยบายจริงๆแล้วเนี่ยเป็นนโยบายที่อาจจะฟังแล้วจริงๆมันดูแบบแปลกๆเนาะอันแรกเราเน้นเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดจัดการตนเองจังหวัดจัดการตนเองฟังแล้วเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะมันคือเกี่ยวกับการแบ่งทำไมต้องจัดการตนเองได้จริงๆถ้าพูดง่ายๆภาษาที่เราเข้าใจง่ายคือการกระจายอำนาจการกระจายอำนาจนั้นพรรคเป็นธรรมเราเชื่อกับเหมือนกับพรรค เพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเราที่จะมีการกระจายอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนสามารถจะมาปกครองตนเองได้พูดง่ายๆคือการจัดการบริหารจัดการเขตปกครองพิเศษเหมือนกับกรุงเทพมหานครที่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรงมีการเลือกตั้งสกสภาสกตอนนี้เราไม่มีสขสภาเขตเราไม่มีเรามีสกคือความหมายของการจัดการตนเองจังหวัดจัดการตนเองจะคล้ายกับการบริหารจัดการเขตปกครองท้องถิ่นพิเศษอย่างกรุงเทพมหานครและพัทยาแต่ของเราที่เน้นว่าจังหวัดจัดการตนเองเนี่ยเราเน้นในเรื่องจังหวัดชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งและรวมถึงจังหวัดชายแดนจังหวัดชายแดนเรามีทั้งหมด31จังหวัดจังหวัดชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งเรามีทั้งหมด23จังหวัดทำไมเราถึงเน้นเรื่องจังหวัดชายแดนและชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งเพราะเราเห็นว่ามันมีสารตั้งต้นคือเม็ดเงินที่ผ่านการค้าชายแดนการค้าข้ามแดนการค้าชายแดนคือทุกอย่างเนี่ยที่จะออกจากประเทศไทยสินค้าประเทศไทยนะครับออกไปนอกประเทศต้องผ่านชายแดนเราเห็นมูลค่าที่มีสินค้าผ่านชายแดนของเราแล้ว สินค้าชายแดนคือไปประเทศบ้าน สินค้าข้ามแดนคือข้ามไปประเทศอื่น แต่ผ่านจากประเทศเพื่อนบ้านเราไปประเทศอื่น มีมูลค่ารวมกันต่อปีประมาณ 1.7 ล้านล้านบาท ซึ่งเราถือว่าเม็ดเงิน 1.7 ล้านล้านบาทนี่เป็นสารตั้งต้นอย่างดีในการที่สามารถทำให้จังหวัดต่างๆตรงบริเวณชายแดนและชายฝั่งทะเลเกาะแก่งเนี่ยเอาไปเป็นเม็ดเงินมูลค่าในการทำภาษีอากรของท้องถิ่นได้ แต่อย่างไรก็ตามภาษีตรงนั้นไม่สามารถที่จะใช้แค่ในจังหวัดชายแดนชายฝั่งทะเลเกาะแก่งอย่างเดียว เพราะเรายังเป็นรัฐเดียวอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของเรา แล้วก็จำเป็นให้จังหวัดชายแดนชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งเนี่ยส่งเงินงบประมาณที่จัดเก็บภาษีอากรเข้ามาสู่รัฐส่วนกลาง เพราะฉะนั้นก็เลยจะกลายเป็นตรงนี้พอเราเห็นว่ามีเม็ดเงินอยู่ เราก็เลยเสนอการจังหวัดจัดการตนเองเกิดขึ้น มันก็เป็นการกระจายอำนาจอันหนึ่ง เราเห็นเรามองว่าในหลาย ๆ ครั้งนะครับน้องๆ เราเห็นว่าน้องเน็ตน้องไผ่น้องเคยได้ยินว่าการกระจายอำนาจเราอยากจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรง
ใช่ครับครับผม
ทันทีแต่บางทีหลาย ๆ จังหวัดยังไม่พร้อม เนื่องด้วยจากเรื่องนี้นะครับเรื่องงบประมาณ เพราะฉะนั้นเราจะเสนอเป็น phasing เฟสแรกคือเอาจังหวัดชายแดนก่อน เราทำเป็นป่าล้อมเมือง
อ๋อครับผม
ชายแดนชายฝั่งทะเลเกาะแก่งทำได้เสร็จปั๊บเนี่ยจะเริ่มขยายเข้ามาเรื่อยๆ เริ่มมีการจัดเก็บภาษีต่างๆ อากรต่างๆ ของตัวเองเกิดขึ้น เอาเม็ดเงินเอาสารตั้งต้นตรงนั้น มาเป็นสิ่งที่เขาสามารถบริหารจัดการตนเองได้ มันจะสามารถทำให้การกระจายอำนาจสามารถทำงานได้จริง ถ้าเราอยู่ดีไปเปิดประเทศทันทีเลยเนี่ยพี่ไม่ได้บอกทำไม่ได้นะแต่มันยาก พี่อยากจะเสนอทางพรรคเป็นธรรมเราเสนอในเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารการกระจายอำนาจอย่างเป็นรูปแบบเป็น phasing ไป อีกเรื่องก็จะเป็นแม้แต่มันจะยาวหน่อยเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพแบบยั่งยืน สันติภาพที่กินได้ที่เราพยายามเสนอ นโยบายมนุษยธรรมนำการเมืองหลายๆอย่างนะครับสันติภาพเราจะพูดเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราเห็นสันติภาพแบบยั่งยืนที่เราพยายามผลักดัน หลายๆคนก็ถามว่าทำไมพรรคเป็นธรรมเราถึงไปเน้นภาคใต้ เราไปเน้นจังหวัดชายแดนภาคใต้ พี่ก็จะไปพูดเรื่องปาตานี ก็อาจจะหลายคนอาจจะเป็นโดนเรื่องเกี่ยวกับเป็นตำบลกระสุนตกบ้าง
ครับผม
ปัตตานีจะเป็นการแบ่งแยกดินแดนไหมโดนค่อนข้างจะเยอะ แต่เราก็บอกยืนยันชัดเจนครับว่าพรรคการเมืองพรรคเป็นธรรมของเราเนี่ยจะทำกิจกรรมการเมืองทุกอย่างภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญที่เรามี เพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้ว่าเราจะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งแยกดินแดนต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายรัฐธรรมนูญของเราครับ
ก็จะสอบถามพี่นนท์เรื่องของการบริหารของพรรคนะครับหรือว่าโครงสร้างของพรรคนะครับเป็นแบบไหนครับผม
ก็เหมือนกับโครงสร้างบริหารพรรคทั่วๆไปนะครับเรามีทางกรรมการบริหารพรรคเรามีหัวหน้าพรรคเรามี4ตำแหน่งหลักๆนะครับก็มีหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคมีนายทะเบียนพรรคและเหรัญญิกพรรคซึ่งจะต้องมีการรับรองโดยกกต.ก็เป็นตามกฎของพรรคการเมืองทั่วๆไปก็เหมือนกันแล้วเราก็จะมีโครงสร้างของคณะกรรมการบริหารพรรคของเรามีทั้งหมด13คนนะครับกรรมการบริหารพรรคนี้ก็จะเป็นคนที่ต้องนั่งประชุมกันตลอดเวลาเวลาจะมีเรื่องนโยบายต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบโครงสร้างของพรรคการเมืองเราก็ต้องให้กรรมการบริหารพรรคเนี่ยเป็นการมีการพูดคุยหารือกัน
ครับผม
เรื่องนโยบายต่างๆที่เราจะมาพูดคุยในสภาผู้แทนราษฎร ก็จะเป็นจะต้องชี้แจงให้กับพี่ตัวพี่เองตอนนี้พี่เป็นแค่สสจริงๆ2คนมีพี่กับคุณหมอปฏิพัฒน์แต่ตอนนี้คุณหมอปฏิพัฒน์เนี่ยเป็นท่านรองประธานสภาคนที่1ซึ่งก็คงจะต้องวางตัวเป็นกลาง
ครับ ครับ
จะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับทางด้านการเมืองมากนักในพรรคเพราะฉะนั้นพี่ก็เป็นคนเดียวที่เข้าไปพูดคุยกับคณะกรรมการบริหารพรรคว่าเราจะมีการหารืออย่างนี้เราจะมีเสนอญัตติอย่างนี้เราจะมีเสนอร่างกฎหมายอย่างนี้ต่อสภาผู้แทนราษฎรทางคณะกรรมการบริหารพรรคเห็นชอบพี่ก็นำความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยมาพูดคุยกับมาหารือในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็สาขาต่างๆเรามีครบครับ4สาขาแล้วตอนนี้พยายามจะเปิดไปเรื่อยๆจะมีสาขามีออฟฟิศต่างๆรอบประเทศไทย
ครับผม พี่นนท์มีวิธีการสรรหาหรือว่ามีหลักเกณฑ์อย่างไรในการเลือกคนเข้าพรรคครับ
คนเข้าพรรคหนึ่งอุดมการณ์ต้องตรงกับทางพรรคนะครับคือเราต้องดูว่าเราเน้นด้านไหนเราเน้นในจุดยืนอุดมการณ์ของเราในเรื่องระบอบประชาธิปไตยซึ่งจริงๆแล้วนักการเมืองทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยที่จะเข้ามาก็ต้องเป็นคนที่รักก็ต้องยอมรับในระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละแต่ว่าพอเราเข้ามานั่งคุยเนี่ยมันจะมีแนวทางของพรรคอยู่ ตัวที่ทุกคนเห็นตอนนี้พรรคเป็นธรรมเราเน้นด้านเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเราเน้นเรื่องสิทธิชุมชน เราเน้นเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศความมั่นคงต่างๆนานาแต่เราก็ไม่ปิดกั้นเรื่องการพัฒนาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคนที่จะเข้าพรรคสามารถเข้ามาได้ครับมานั่งพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าเขามีความประสงค์อย่างไรเขามีอุดมการณ์ทางด้านการเมืองอย่างไรบ้างเขาอยากจะเห็นประเทศไทยเดินหน้าต่อไปอย่างไรอันนี้พอมานั่งคุยกันเสร็จปั๊บเนี่ยก็ตัวพี่เองเนี่ยสามารถในฐานะเลขาธิการพรรคสามารถที่จะมีการเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาแชร์ให้กับคณะกรรมการบริหารพรรคเราก็จะมีการคณะกรรมการคัดเลือกคัดสรรว่าจะมีคนคนนี้เข้ามาเป็นกรรมการบริหารพรรคบ้างมาเป็นอะไรบ้างแต่สมาชิกพรรคสมัครได้ตลอดเวลา นะครับสมาชิกพรรคสมัครได้แต่ว่าถ้าจะมาเป็นว่าที่ผู้สมัครต่างๆเนี่ยก็ต้องมีผ่านกระบวนการคัดสรรของเราครับ
ครับผม ก็จะถามว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับทำไมพี่นนท์ถึงจะเลือกที่เข้าร่วมฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ทำไมถึง เลือกที่จะไม่สนับสนุนคุณเศรษฐาทวีสินที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30ครับ
จริงๆต้องบอกงี้ก็ไม่ได้เลือกเข้าร่วมฝ่ายค้านนะจริงๆเราเนี่ยเรามีความมุ่งหวังว่าเราจะเป็นฝ่ายรัฐบาลอย่างแน่นอน
ครับผม
ตอนที่หลังจากผลการเลือกตั้งเพราะเราก็เป็นไปตามมติมหาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้คือเราตามระบอบประชาธิปไตยพี่พูดเสมอว่าอยากจะเห็นว่ากฎเป็นกฎระเบียบเป็นระเบียบอยากจะเห็นการเมืองแบบตรงไปตรงมาไม่อยากจะเห็นการเมืองที่บิดเบี้ยวไปเรื่อยๆคนที่ได้ที่หนึ่งจริงๆแล้วในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเนี่ย
ครับผม
หลายๆทุกหลายครั้งครับว่าพรรคการเมืองที่ได้ที่หนึ่งไม่ได้เป็นผู้นำ การจัดตั้งรัฐบาล
ครับผม
มีฝ่ายที่2คนที่2ที่3เนี่ยสามารถรวมเสียงข้างมากได้ก็จะตั้งรัฐบาลแต่ว่าการเมืองยุคใหม่อยากจะเห็นแต่ตัวพี่เองอยากจะเห็นการเมืองที่มันตรงไปตรงมาถ้าคนที่ได้ที่หนึ่งในการเลือกตั้งทั้งหมดของประเทศเนี่ยเขาน่าจะมีเขามีความชอบธรรมที่มากที่สุดแหละจริงๆแล้วถ้าคนทั่วประเทศเนี่ยเลือกเขา
ครับ
14.5 ล้านเสียงเขาก็ควรจะเป็นมีความชอบธรรมในการเป็นผู้นำรัฐบาล แต่เมื่อมีการพูดคุยกันแล้วมีการใช้กลไกของรัฐธรรมนูญซึ่ง มาตรา 272 ในการที่การโหวตเลือกนายกต้องเอาสวมาใช้เป็นคนเลือกด้วย
ครับผม
พี่ก็ดูว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่การเมืองที่ตรงไปตรงมานี่มันเป็นกลไกที่ถูกสร้างมาโดยในระบอบที่อำนาจนิยมมีการยึดอำนาจแล้วมาสร้างกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 เกิดขึ้นสร้างกลไกสวเข้ามามีการปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างใครสามารถคุมอำนาจคุมจำนวนสวได้เขาก็สามารถได้ใช้ตำแหน่ง200 เสียงตรงนั้นน่ะมีการโหวตให้นายกรัฐมนตรี
ครับผม
มันไม่ถูกนะฮะคือใครดูไปดูมาพี่ว่าทุกคนแหละ จะเป็นน้องๆจะเป็นลุงป้าน้าทุกคนในประเทศไทยเรารู้หมดต่างประเทศยังรู้เลยว่ามันบิดเบี้ยวมันเป็นกลไกซึ่งไม่ควรจะเป็นมันจะควรจะเป็นกลไกที่ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง500คนเนี่ยใครได้มากที่สุดใครสามารถรวมได้มากที่สุดก็มีอำนาจความชอบธรรมมากที่สุดสวคือใครคุณไม่ถูกเลือกตั้งคุณถูกแต่งตั้งมาจากใครก็ไม่รู้เรายังไม่เชื่อมั่นในเรื่องสวเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเป็นจุดที่ทำให้พี่เห็นว่าพี่จะต้องยึดมั่นในอุดมการณ์ตอนแรกคือ8พรรคร่วมเขาบอกเขาจะจัดตั้งอย่างนี้ให้เกิดขึ้นพอถึงเวลาแล้วมีการเปลี่ยนขั้วมีการสลับขั้วมีการไปยึดขั้วใหม่ต่างๆนานาพี่ก็ยืนยันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่ก็บอกว่าถ้าก้าวไกลที่จะถูกที่ได้มีความชอบธรรมมากที่สุดถูกถีบให้เป็น ฝ่ายค้าน
ครับ
ยังก็ตามทางตัวพี่เองพรรคเป็นธรรมเองและตัวพี่เองเนี่ยก็จะยึดมั่นในจิตสัจจะตรงนี้ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนว่าประชาธิปไตยเนี่ยเราจะคืนอำนาจให้กับประชาชน พี่ก็บอกว่าพี่ก็พร้อมถ้าพรรคไม่พร้อมไม่เป็นไรตัวพี่จะพร้อมเพราะพี่จะเป็นคนยกมือในสภาถ้าพรรคบอกให้พี่ไปยกมือเข้าอีกฝั่งหนึ่งพี่ก็บอกก็แล้วแต่พรรคแต่พี่จะยกมือให้กับพี่น้องประชาชนเสียงของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็เลยยึดมั่นตรงนั้นแล้วก็เลยเลือกมาอยู่เป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคก้าวไกล
แล้วพี่คิดว่าในอนาคตนะครับถ้าเกิดมีการแก้รัฐธรรมนูญนะครับพี่คิดว่าการที่จะมีการมีอยู่ของสวยังจำเป็นอยู่ไหมครับในการเมืองของประเทศไทย
ครับจริงๆแล้วตอนนี้เราดูหลายๆคนถ้าถามหลายๆคนบอกสวจำเป็นที่ไหนไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าตามระบอบของประชาธิปไตยนะครับจะมีสภาสูงสภาล่างสภาสูงคือสวช่วยมีการพิจารณากลไกทางด้านร่างกฎหมายต่างๆเนี่ยจริงๆเขามีความจำเป็นอยู่แต่การเข้ามาสู่ตำแหน่งสวจำเป็นต้องเข้ามาสู่ตำแหน่งอย่างเป็นธรรม ไม่ใช่เป็นการแต่งตั้งโดยแค่กลุ่มคนไม่กี่คนโดยเฉพาะพวกที่ยึดอำนาจเข้ามาและแต่งตั้งพวกพ้องตัวเองมาเป็นสวเนี่ยยอมรับไม่ได้ ถ้าสามารถเข้ามาโดยการเลือกตั้งจากประชาชนพี่น้องประชาชนโดยตรงอันนี้สามารถที่จะข้ามไอ้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอาเลือกตัวคนบุคคลมาณปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสวมีความจำเป็นไหมท่านมีทักษะ ท่านมีความรู้ความสามารถในการช่วยสภาผู้แทนราษฎรในการกลั่นกรองร่างพระราชบัญญัติร่างกฎหมายต่างๆถ้าเพราะท่านมีความรู้ความสามารถตรงนี้เป็นการดีแต่ท่านไม่ควรเล่นการเมือง จริงๆแล้วถึงมีท่านอยู่เนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะมายกมือเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านมีสิทธิ์ที่ไหนจะมาเลือกนายกรัฐมนตรีถ้าไม่ถูกเลือกตั้งมาพร้อมกับพวกเราเพราะฉะนั้นจะต้องกำหนดในร่างในตัวรัฐธรรมนูญว่าสวจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกนายกรัฐมนตรี ห้ามแตะ
ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับพรรคเป็นธรรมนี่มีบทบาทอย่างไรในฝ่ายค้านบ้างครับ
บทบาทฝ่ายค้านของเราก็จะดูว่าประเด็นนะครับเราก็จะเน้นประเด็นหลักๆก็เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องงานการต่างประเทศเรื่องงานความมั่นคงสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะไปช่วยหนุนเสริมให้กับผู้นำฝ่ายค้านก็คือพรรคก้าวไกลและรวมถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเล็กๆตอนนี้เราก็รวบรวมกันได้พรรคเล็กเนี่ยมีทั้งหมด3พรรคก็มีพรรคเป็นธรรมพรรคครูไทยเพื่อประชาชนและพรรคใหม่ตอนนี้เราก็ร่วมมือกันเราก็สนับสนุนในสิ่งที่เราถนัดพี่พูดตั้งแต่วันแรกวันที่การ8พรรคจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลว่าเราจะพร้อมเป็นเราเป็นเทคโนแครตเราเป็นคนเราเป็นมดงานเราไม่เคยต่อรองอำนาจและไม่เคยต่อรองตำแหน่งใดๆทั้งนั้นตั้งแต่ตอนที่เป็นรัฐบาลนะครับตอนเป็นฝ่ายค้านยิ่งหนักใหญ่พี่เลยบอกว่าพี่ไม่สนใจขอให้พี่ทำงานขอให้ทำงานในตามประสบการณ์ที่เรามีพี่ทำงานในเวทีระหว่างประเทศทำงานเกี่ยวกับสหประชาชาติเรื่องผู้ลี้ภัยต่างๆก็จะเอาความรู้ประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยสนับสนุนงานทางด้านการต่างประเทศงานเรื่องสิทธิมนุษยชนงานเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเนื่องจากว่าเคยทำงานรับราชการในสภาความมั่นคงแห่งชาติมาก่อนเพราะฉะนั้นจะดึงความรู้ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอภิปรายในสภาไม่ว่าจะเป็นการเรื่องพูดคุยหารือคณะกรรมการต่างๆตอนนี้อีกบทบาทหนึ่งในสภาก็จะมี IPU Interparliamentarian Union ก็จะเป็นกลุ่มของ สหภาพสภาผู้แทนราษฎร ของทั่วโลกพี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของตรงนี้
ครับ
ร่วมก็จะไปผลักดันในเวทีระหว่างประเทศไปด้วย
ครับผมแล้วในอนาคตนะครับถ้าเกิดพี่นนท์ได้เข้าไปอยู่ร่วมฝ่ายรัฐบาลนะครับพี่นนท์อยากจะพัฒนาหรือว่าไปทำหน้าที่ในตำแหน่งไหนเพื่อที่จะพัฒนาประเทศ
ครับ
ต่อไปได้ครับ
ก็ต้องจริงๆพี่อยากให้ทุกคนนะครับนักการเมืองเนี่ยที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยอยากจะให้ทราบตัวเองว่าตัวเองถนัดด้านไหนอยากให้ตัวเองระลึกเสมอว่าตัวเองเน้นด้านนี้เวลาเราเข้ามาเป็นนักการเมืองแล้วมีโอกาสเข้าไปเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วเราก็ต่อรองอย่างเดียวพี่ชอบต่อรองเดียวต่อรองขอทำงาน
ครับ
ขอให้ทำงานที่ตัวเองถนัดขอให้ทำงานที่สามารถจะไปเสริมและเพิ่มกับการพัฒนาต่างๆถ้าพี่สามารถมีโอกาสเข้าไปทำงานได้ก็จะเป็นเรื่องการต่างประเทศเรื่องงานความมั่นคงเรื่องเกี่ยวกับสิทธิต่างๆสิทธิชุมชนเรื่องการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะด้านต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่พอมีประสบการณ์ที่จะมาสนับสนุนได้
ครับ ครับผม
ครับ
พรรคเป็นธรรมเนี่ยครับมีวิธีการอย่างไรที่จะเข้าถึงคนยุคใหม่ได้อะครับในยุคปัจจุบัน
การเข้าถึงพี่ว่าตอนนี้เราต้องเสนอสิ่งต่างๆที่มันไม่เคยทำก่อนนะอย่างพี่ตอนนี้พี่อยากจะหลายๆครั้งเวลาพี่มีโอกาสเนาะอย่างไปสถาบันการศึกษาพี่ก็จะไปพูดประสบการณ์ไปแชร์ประสบการณ์ว่ามันมีจริงนะผู้ลี้ภัยเนี่ยมันไม่ไกลตัวนะคือเวลาการเข้าถึงของคนยุคใหม่เนี่ยต้องเสนอในสิ่งที่มันเหมือนกับมันเหมือนหนังเนาะ
ครับ
คืออย่างเช่นพี่ไปอยู่ในสภาวะสงครามเนี่ยในแวดวงสภาวะแวดล้อมสงครามเขายิงกันอยู่มีระเบิดจากเครื่องบินอะไรเงี้ยมันเหมือนในหนังที่เราดูในฮอลลีวูด
ใช่ครับ
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ก็ตัวพี่ไปอยู่ตรงนั้นมาพี่ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆการที่เราแชร์ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา
ครับ
แล้วลองทำให้ประชาชนเห็นว่าเราทำได้จริงๆจากประสบการณ์ที่เรามีปัญหาที่เราเห็นอยู่และอนาคตเวลาเสนอต่างๆออกมาพี่ว่า ตอนนี้ คนต้องการโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ต้องการสภาพความเป็นจริงสิ่งที่อยากจะเห็นมันจับต้องได้จริงๆว่าคุณคนนี้คุณมีประสบการณ์มาก่อนนะ
ครับ
แล้วคุณพูดเรื่องนี้แล้วคุณทำได้จริงตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเห็นว่า มันไม่ใช่นักการเมืองสมัยโบราณที่อยู่ดีก็มาพูดเดี๋ยวผมจะสร้างถนนหนทางสร้างเครื่องบินสร้างอะไรต่างๆนานามันไม่ใช่มันนอกจากประสบการณ์ที่คุณมีจากสิ่งที่คุณเชื่อมั่น
ครับ
อุดมการณ์ที่คุณมีด้วยครับ
ครับ
ครับผมแล้วผมคิดว่าในสมัยนี้ครับเหมือนว่าคนน่ะเริ่มเบื่อหน่ายการเมืองไทยมากขึ้นเพราะว่าอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาใน 8-9 ปีที่ผ่านมาครับพี่มีวิธีการยังไงครับให้คนปลุกระดมให้คนในประเทศนะครับเหมือนมีความสนใจทางการเมืองมากขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม อืม คืออยากจะบอกจริงตัวพี่ก็เบื่อหน่ายนะแต่อยากให้มองตัวพี่ว่าคนที่เบื่อหน่ายการเมืองเนี่ยจำเป็นต้องกระโดดเข้ามาในการเมืองเพราะว่าพี่ยังมั่นใจว่าการเมืองคือเรื่องของเรา ถ้าเราไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับด้านการเมืองแล้วก็จะมีกลุ่มคนที่ทำให้เราเบื่อหน่ายเนี่ย เขาก็จะเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ต่างๆนานาคือถ้าอย่างคนอย่างพวกเราเบื่อหน่ายแล้วเรายังมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองจริงเข้ามาครับแล้วบอกว่าการเมืองเป็นของพวกเราการเมืองเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมการเมืองเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการจับมือกันแล้วบอกว่าเราพอแล้วการเมืองแบบเก่าๆเราพอแล้วกับสิ่งที่เราเบื่อหน่ายมาอย่างยาวนานเราพอแล้วกับสิ่งที่คุณทำมาสมัยก่อนตอนนี้พร้อมแล้วที่จะมาร่วมกันทำงานการเมืองจริงๆเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะเชิญชวนทุกคน
ครับ
ครับผม
เบื่อหน่ายได้
ครับผม
สิ้นหวังได้แต่อย่าหมดหวังมีหวังทำงานร่วมกันครับ
ครับผม
โอเค
ครับ
พี่นนท์จะสร้างฐานเสียงอย่างไรหรือว่าจะทำอย่างไรให้พรรคเป็นธรรมเป็นที่รู้จักครับ
ก็ตอนนี้ก็พยายามนะครับพยายามเดินทางเดินสายไปเรื่อยๆนะครับก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วพรรคเป็นธรรมเป็นพรรคที่เปิดกว้างพอจริงพอเราพูดเรื่องสิทธิเนี่ยสิทธิชุมชนเนี่ยมันคือสิทธิของทุกคนมันกว้างจริงๆคือพี่อาจจะไม่ได้เป็นคนเน้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับการค้าการลงทุนเพราะว่าพี่อยากจะมองว่าขนาดไอ้
ครับ
foundation ไอ้พื้นฐานของการเมืองระบอบประชาธิปไตยมันยังง่อนแง่นอยู่ณปัจจุบันนี้
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะพูดแต่เรื่องการค้าการลงทุนการกินดีอยู่ดีพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งจำเป็นแต่ตัวพี่ยังเชื่อมั่นว่าถ้ารากฐานระบอบประชาธิปไตยยังไม่มั่นคงแล้วอย่างอื่นมันจะล้มระเนระนาดไปแน่นอนพี่อยากจะไปเสริมเรื่องเกี่ยวกับรากฐานของประชาธิปไตยให้แน่นก่อน
ครับ
โดยเฉพาะพี่นำเรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมนำการเมือง
ครับ
เอาหลักการมนุษยธรรมซึ่งพี่ได้ทำงานในเวทีระหว่างประเทศเรื่องมนุษยธรรมเนี่ย12 ปีในหลายๆประเทศ
ครับ
เจ้าหลักการตรงนี้ซึ่งปรับใช้ได้จริงทำให้คนที่มีชีวิตอยู่ในภาวะสงครามยังมีชีวิตรอดอยู่กลับมาเนี่ยพี่เชื่อมั่นว่าหลักการของมนุษยธรรมเนี่ยจะทำให้สิ่งต่างๆมันฝังแน่นลงไปสิ่งต่างเหล่านี้พี่จะไม่ได้ขายไอเดียแต่จะบอกความเป็นจริงมันทำได้จริงๆพระเราร่วมสร้างรากฐานของระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอาบุคคลในความห่วงใยเป็นตัวตั้งเราไม่เอ็นเอียงในการทำงานเราจะไม่มีเราจะเป็นกลางในการทำงานเราจะไม่มีอิทธิพลเหนือของพวกเราใครก็ตามมาสั่งเราไม่ได้คนที่สั่งเราได้คนเดียวคือประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเชื่อมั่นในหลักการของมนุษยธรรมมานำการเมืองนี้พี่ว่าสิ่งต่างที่พูดไปตอนแรกว่าคนที่เบื่อหน่ายก็จะเริ่มเห็นว่าทำได้
ครับผม ครับ
อันนี้แหละพี่จะเริ่มเข้าไปเดินสายไปเรื่อยๆจะไป
ครับ
ขายไอเดียแล้วขายความจริง
ครับผม
ครับ
ครับผม แล้ววิธีการรักษาฐานรักษาคะแนนเสียงหรือฐานเสียงให้ไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับพี่จะมีวิธีการให้มันยังคงอยู่หรือว่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นขึ้นไปยังไง
ครับก็ต้องเพิ่มนะครับตอนนี้เพราะว่าพรรคเป็นธรรมพรรคเล็กจริงๆมีแค่
ครับ
ครับผม
2เสียงคุณหมอด้วยตัวพี่ด้วยแต่เพราะฉะนั้นการเปิดสาขาต่างๆการเปิดสำนักงานต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราจะต้องมีคนร่วมอุดมการณ์การเมืองของเราในการทำงานในพื้นที่เพราะตอนนี้เราดูเหมือนขาลอยเพราะเราได้ของพี่เป็นบัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้นขาจะลอยหน่อยจะยังไม่มีพื้นที่ในประเทศไทยก็เลยจะเปิดสาขาเปิดออฟฟิศเปิดสำนักงานประจำจังหวัดเพื่อที่ให้สำนักงานประจำจังหวัดเนี่ยเป็นคนที่เดินงานลงไปในพื้นที่เข้าไปหาพี่น้องประชาชนแล้วถามว่าพี่น้องประชาชนมีปัญหาอะไรบ้างเรารับฟังปัญหามาเสร็จปั๊บสิ่งต่างๆที่เราทำได้กลไกสภาที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
พี่ใช้กลไกตรงนี้ในการผลักดันก็จะเป็นการขยายฐานเสียงต่อไปเรื่อยๆทำประเด็นที่เราถนัดทำประเด็นที่เห็นว่าประเทศนี้ต้องเดินหน้าต่อไปด้วยประเด็นต่างๆเหล่านี้พี่เชื่อมั่นว่ามันทำได้
ครับ แล้วพี่นนท์มองการเมืองไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
พี่ว่ามีการ ตื่นรู้เยอะขึ้นกว่าเดิมการตระหนักรู้ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
ครับ
เริ่มมองเห็นว่ามันมีความจำเป็นเริ่มมองเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาถึงวันเดียวจ่ายตังค์ คืนก่อนหน้าเลือกตั้งแล้วก็จบไปไม่ใช่แล้วตอนนี้เขาเริ่มเห็นกันแล้วในพื้นที่ที่พี่ทำอย่างจังหวัดชายแดนภาคใต้พี่เริ่มเห็นขนาดมีการแจกซอง
ครับ
วันรุ่งขึ้นก็เดินไปที่หาหัวหน้าเขาเรียกคล้ายๆผู้ใหญ่บ้านเอาเงินไปคืนต่อแถวคืนเงิน มีการขนาดนั้นแล้วพี่เริ่มเห็นว่าประชาชนไม่ได้เป็นเหมือนสมัยก่อนที่เห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอย่างเดียว
ครับ
เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
ครับ
การเมืองเป็นเรื่องไฟฟ้าการเมืองคือเรื่องแม่น้ำอากาศสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพี่มองว่าต่อไปอนาคตทุกคนจะเริ่มเห็นความสำคัญของการเมืองแล้วทุกคนจะเข้าร่วมกันมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะ
แล้วพี่คิดว่า การเกิดขึ้นของการปฏิวัติที่ผ่านมาในของประเทศไทยอะครับพี่คิดว่าการเกิดขึ้นนี้มันจะส่งผลต่อความมั่นคงของสถาบันทางการเมืองของประเทศไทยยังไงครับ
ครั้งที่ผ่านมากระทบเยอะครับกระทบจริงๆทุกครั้งที่การใช้อำนาจ จากปลายกระบอกปืนมายึดอำนาจของพี่น้องประชาชนมันกระทบแน่นอนมันกระทบรากฐานของระบอบประชาธิปไตย แต่ตอนนี้จะยากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนรู้แล้วก็ตัวสถาบันทางกองทัพเนี่ยเขาก็ปรับตัวเขาเองด้วยเพียงเชื่อมั่นครับว่าสถาบันกองทัพ จะมั่นคงมากกว่าเดิม จะตอนนั้นเนี่ยการเมืองมันมีสองฝั่งสองฝ่ายชัดเจน
ใช่ครับ
แล้วมันก็เลยทำให้พอฝ่ายหนึ่งมันก็เลยทำให้ส่วนกลางมันเข้ามาแทรกได้แต่ตอนนี้การเมืองมันชัดกว่าเดิมนะครับการเมืองมันไม่มีสองฝ่ายเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
มันมีหลายฝ่ายแล้วตอนนี้เริ่มมีหลายฝ่ายพอมีเริ่มมีหลายฝ่ายเสร็จปั๊บกองทัพไม่รู้จะเสียบตรงไหน
ใช่ครับ
จริงๆคือแล้วอีกอย่างหนึ่งกองทัพก็เริ่มมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น การความพยายามของทุกฝ่ายทุกภาคส่วนในการทำให้กองทัพมีศักยภาพเป็นความทันสมัยในศตวรรษที่ 21 เนี่ยทำให้ตัวกองทัพเองก็ต้องปรับตัว ไม่ใช่อยู่ดีจะเอารถถังออกมาแล้วก็ปฏิวัติเงียบแล้วก็ยึดอำนาจคงเป็นไปยากพี่ว่าตอนนี้ประชาชนก็จะออกมาเองฮะประชาชนก็จะบอกว่าอย่างเป็นภาษาฝรั่งก็จะบอก enough is enough พอแล้วสิ่งต่างๆที่คุณทำนั้นพอแล้ว คือจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่พอรถถังออกมาแล้วเอาดอกไม้ไปให้คงไม่ใช่
ใช่
ประชาชนคงจะเดินบอกพี่อย่าออกมาเลย แล้วก็พี่น้องทหารเองนั่นแหละ ที่จะรู้สึกลำบากใจที่จะออกมา
ใช่
แล้วพี่คิดว่าพี่จะมีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการปฏิวัติขึ้นในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
การป้องกันไม่ให้เกิดการปฏิวัติเกิดขึ้นคือต้องสร้างรากฐานระบอบประชาธิปไตยให้มั่นคงจริงๆทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า อำนาจอยู่ในมือเขาอำนาจไม่ได้อยู่กับกลุ่มก้อนใดก้อนหนึ่งอำนาจคือของประชาชน เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนตระหนักรู้ว่าอำนาจนั้นมันอยู่ในมือของทุกคนอยู่ในมือพวกเรา
ครับ
มันอำนาจเราไม่ใช่อยู่แค่วันที่เราไปกา คะแนนเสียงในคูหาเลือกตั้งไม่ใช่อำนาจเราอยู่ในมือเราทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าพี่น้องประชาชนรู้ว่าอำนาจนี้เราจะมอบให้ใครเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเราจะมอบให้ผู้แทนของพวกเขาเข้ามาทำงานในสภา เราเชื่อมั่นในระบอบรัฐธรรมนูญ เราไม่เชื่อมั่นในการที่คนเอาปลายกระบอกปืนมาแล้วฉีกรัฐธรรมนูญแล้วมาบริหารประเทศเป็นไปไม่ได้ ประชาชนจะต้องตื่นรู้มากกว่านี้นิดหนึ่งถึงมีความตื่นรู้แล้ว ประชาชนต้องตระหนักให้ดี ว่าอำนาจนี้จะต้องเป็นของผู้แทนของพวกเขา เป็นผู้รับใช้พวกเขาจริง ๆ และเขาสามารถเดินเข้าหาผู้แทนเขาได้ตลอดเวลา
ครับ
หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาพี่ก็ไม่ว่าเนาะเพื่อนสมาชิกอาจจะเป็นมาเข้าหายากหน่อย
ครับ
พอเป็นเพื่อนสมาชิกแล้วพี่น้องประชาชนอยากจะขออะไรยาก แต่ตอนหาเสียงง่าย ตอนหาเสียงไหว้หมดทุกคนพอตอนได้เสร็จปั๊บไม่สนใจ จะเริ่มมีการเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับผม
ครับผมก็ในฐานะที่พี่เป็นผู้แทนราษฎรนะครับมีอะไรที่จะบอกประชาชนคนไทยในตอนนี้ไหมครับ
ก็จะพูดคำเดิมนะครับว่าขอให้อย่าหมดหวัง สิ้นหวังได้ก็คืออย่าหมดหวัง แต่คงมีหวังไว้เกี่ยวกับการเมืองของไทย
ครับ
ขอให้ทุกคนเห็นครับว่าความสำคัญของการเมืองเนี่ยมันกระทบกับชีวิตของเรา ตั้งแต่เราเกิดจนเราตาย นะเราตายไปแล้วลูกหลานเรายังมีผลกระทบต่อการเมืองอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนเห็นว่าอำนาจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุด
ครับ
เราควรจะถนอมอำนาจนี้ไว้ และควรจะใช้ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยของเราให้อย่างดีมีประสิทธิภาพ ทุกคนในสภาพี่เชื่อมั่นว่าเขาก็อยากมีความเขามีความพยายามในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว แต่ว่าเราเลือกคนที่ใช่ เอาคนที่เข้ามาทำงานให้พวกเราตอบโจทย์เราให้ได้ แล้วมาสร้างระบอบประชาธิปไตยให้ได้ด้วยร่วมกันครับ
ครับผมและวันนี้ก็ขอบคุณพี่นนท์เป็นอย่างมากนะครับผมที่ร่วมให้ข้อมูลกับพวกผมครับ
ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ ครับยินดี